อยู่บ้านหลังหนึ่งครับซึ่งเป็นร้านรับซื้อของเก่านะครับเขากำลังผ่าถัง200 ลิตรอยู่นะฮะแล้วเหตุการณ์หลังจากกำลังผ่ามีสะเก็ดไฟมันเกิดการระเบิดบึ้มขึ้นมาทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นครับที่กำลังผ่าได้รับบาดเจ็บขาทั้งสองข้างเวอะเลยนะครับไฟก็ครอกทั้งตัวสาหัสครับ คุณผู้ชมดูภาพก่อนนะครับกล้องวงจรปิด จากบ้านต้นซอยนะครับนี่ฮะไฟกำลังมีการ เจียกันอยู่นะครับและไฟลุกไหม้แล้วนะครับ นี่ฮะ ตรงนั้นเองอยู่ในซอยวัดสว่างอารมณ์ครับอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับนาทีที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ร้านรับซื้อของเก่าครับ หลังเกิดเหตุอาสากู้ภัยก็เร่งเข้าช่วยเหลือเจ้าของบ้านนะครับเป็นชายวัย 58 ปี ถูกแรงระเบิดเข้าที่ขาทั้งสองข้างเลยนะครับส่วนตามร่างกายเนี่ยไฟก็ครอกทั้งตัวคิดเป็น80%ของร่างกายซึ่งอย่างนี้เขาเรียกว่าสาหัสหนักจริงๆครับต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้กันเนี่ยมีร่างคนเจ็บนะครับแล้วก็มีถังเหล็กสีเขียวขนาด200 ลิตรเนี่ยแหละครับ เป็นถังเก่านะครับซึ่งใช้บรรจุแอลกอฮอล์เข้มข้น 75% มีป้ายแปะบอกอย่างชัดเจน สภาพบี้แบนแบบนี้เลยครับจากแรงระเบิดที่มันเกิดขึ้น ส่วนลูกสาวผู้บาดเจ็บออกมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นพ่อกำลังนั่งผ่าถังนี้เลย
ค่ะ
200 ลิตรใบสีเขียวเนี่ยนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดเหตุระเบิดอย่างรุนแรงครับจนกระทั่งบ้านที่อยู่ข้างในเนี่ยสั่นสะเทือนไปทั้งหลังเลยครับส่วนพ่อเขาเนี่ยนั่งผ่าถังอยู่ร่างกระเด็นไป 2-3 เมตรเลยนะครับ
อืม
จากแรงระเบิดที่มันอัดกระแทกเข้าไป ส่วนชาวบ้านในจุดเกิดเหตุก็บอกตรงกันเลยครับบอกว่าแรงระเบิดทำให้บ้านใกล้ๆนั้นก็สั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน
ครับ
แต่ยังโชคดีที่ไม่ได้รับความเสียหาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าถังเนี้ยน่าจะมีแอลกอฮอล์ตกค้างอยู่ในถัง
ครับ
และพอมันมีเศษประกายไฟจากการตัดเหล็กเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนที่ตัดเหล็กเขาต้องใช้แก๊สเนอะ
ครับ
ค่ะ
ใช้แก๊สตัดนะฮะเนี่ยฮะ พอแอลกอฮอล์เจอกับไฟก็ระเบิดตู้มขึ้นมาเลยนะ
นี่ถือว่าต้องหยิบมาเตือนภัยนะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าถังเนี่ยบรรจุสิ่งที่เป็นอันตรายหรือเปล่า
ครับ
ครับ
อืม
เมื่อเจอกับประกายไฟแล้วจะระเบิดไหมนี่ต้องระมัดระวังนะคะ
อืม